ใครที่มีไขมันในเลือดสูง ลองทานอาหารกลุ่มนี้ดูนะคะ นี่คืออาหารที่ช่วยเพิ่มไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล และจะช่วยลดไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล ใครที่เป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ หรือว่า แอล ดี แอล สูงแล้วไม่ป้องกันนะคะ ปล่อยให้เป็นอยู่เหมือนเดิม ก็จะทำให้เกิดสารพัดโรคตามมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลสูง หลอดเลือดตีบ โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะทำให้ไขมันดีนะคะ หรือว่า เอช ดี แอล สูงขึ้น เพราะถ้า เอช ดี แอล สูงนะคะ ก็จะช่วยลด แอล ดี แอล หรือว่าไขมันเลวลงค่ะ และนี่คือผักและผลไม้ที่เราควรทานเพื่อที่จะเพิ่มไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล แล้วก็จะไปลดไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล ค่ะ หนึ่ง ผักและผลไม้สีม่วงค่ะ เพราะในผักหรือว่าผลไม้สีม่วงนะคะ ก็จะมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งจะช่วยเพิ่มระดับ เอช ดี แอล ค่ะ ซึ่งพบได้ใน หนึ่ง กะหล่ำปลีม่วง มะเขือม่วงนะคะ หรือว่าพวกบลูเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ อย่าลืมหามาทานกันนะคะ สอง หอมใหญ่แบบสดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ช่วยเพิ่มไขมันดีแล้วก็ลดไขมันเลวด้วยค่ะ สาม ลูกเดือยค่ะ ในลูกเดือยนะคะ ก็จะมีสารอาหารมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นใยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกโปรตีนแล้วก็ไขมันดีค่ะ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วนะคะ ลูกเดือยนะคะ ก็จะไปจับกับไขมันที่ไม่ดีหรือว่าพวกคอเลสเตอรอลค่ะ แล้วก็จะช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันด้วยค่ะ จึงส่งผลให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราลดลงค่ะ วิธีทานนะคะ ก็คือต้มกินอาทิตย์ละสามครั้งค่ะ ก็ประมาณถ้วยเล็กๆหนึ่งนะคะ แล้วก็ผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีไขมันดีที่สูงนะคะ ซึ่งจะไปช่วยเพิ่มไขมันดี แล้วก็ไปลดไขมันเลวค่ะ และที่สำคัญก็คือควรที่จะลดพวกแป้งนะคะ หรือว่าพวกน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารทั้งสองประเภทนี้นะคะ จะทำให้ แอล ดี แอล ของเราสูงค่ะ และก็จะทำให้ร่างกายของเราอักเสบด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ จะทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น และที่สำคัญทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ